ลูกมืองนี่ใช้ไม่ได้ดีนะแย่สู้ลูกกูก็ไม่ได้นี่ลูกเทพอ้าวตตนแนกมึงบอกว่าลูกเมืองอ่ะวันนี้ครึ่งนี้มึงบอกไปลูกเทพแล้วเอะไรกันแน่วะไม่ใช่คือลูกกูนี่แหละแต่ชื่อลูกเทพอีัตว์เข้าใจอะไรยากแล้วกันนะมึงนะอะไรนะคะลูกโอ๊ยแม่แม่หยกกับป้าลูกมีป้าจากปีป้าเอปีนป้าแม่หยกกับป้าไม่มีอะไรไม่เสียงดังไม่ร้องไห้นะคะโอ้ ก็คงนี่ละคงุงไงมึงจะเจอใครไล่ละ่ะฮะคงนี่ละคุงอย่างนี้นอย่ารอก,กันนี้ไหมคะก็ปู่ขอไทยแลนด์สตอร์ทแก๊ตเธอหกปากเลยมึงอย่ามาโลกสวยใส่กูเดี๋ยวจะโดนต,ต้นตีนขอโทษค่ะแผแ่ยแค่แก่งเย็นๆนะคะคือคนเราจะต้องรักเราต้องส่ามาักคีตอนนี้ประเทศชาติต้องการคนรักคนส่ามักคีนะเพล f o ร t h ไทยแลนด์หกปากก็ดำก่อนที่มึงจะมาเตือนกูเนี่ย มึงช่วยไปทำให้ยางพาราบ้านมึงราคาดีขึ้นก่อนได้ไหมแรงแรงข้ามหลุดลอยเลยตอนนี้เวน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 เวอีทิเขาด่าเราปะน่าจะเป็นคำอุทานซึ่งคำอุทานเต็มๆหนังจะพูดอีเวนอีเวนอีเวนอ๋อม่ได้ด่าเราสบายใจต้ยเฮียอะไรมาเอาเนี่ยอี่านี้เขาพูดไม่คิดเฮียที่ไหนมันจะมีข่าวอีเจ้เออว่ะมั่งตายหรือยังวะมโนรัน มือจับโดยชื่อว่ามังตาได้ยังพูดไม่ให้เกียรติกูเลยนะอีเจ๊ทำไมวะสภาพมันขนาดนี้มึงจะให้กูเอามือจับเดี๋ยวจัดการเองพูดไม่ให้เกียรติมือกูมี่มีมี่มียีด้วยโซ่ยีด้วยโซ่ยียังไงล่ะอีดอกเดี๋ยวกูมานะอ้าวมึงจะไปไหนล้างตีน ม็กซ <Max. S 2> ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุกเจนเอนจอยครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังภาคไทยครบทุกเรื่อง